ในการแชร์วิดีโอนะครับ บางครั้งเราก็จะมีการจะต้องคอยเปิดต้องคอยปิดวิดีโอเนาะแต่อันนี้ผมจะบอกเทคนิคในการแชร์หน้าจอรวมถึงหน้าจอของ PowerPoint เราได้อย่างง่ายๆนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราแชร์เนาะกดแชร์เข้าไป มันจะมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะ ถ้าเราเลือก PowerPoint ที่อยู่ใน OneDrive ด้านล่างเนี้ยจะเห็นว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ สมมติผมบอกว่าเป็น เอ ไอ Proposal มันจะสร้างเป็นโหมดในการแชร์ ซึ่งหน้าจอมันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ สะดวกสำหรับเราแหละ ถ้าเราเป็นอาจารย์ในการสอนและ present เนาะเราจะเห็นหน้าจออะไรเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็คนที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเห็นหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ อีกทั้งเขาสามารถที่จะสลับหน้าจอแคมราของเราด้วยสมมติผมเปิดแคมรานะเขาก็จะเห็นทั้งหน้าเราเขาเลือกได้ แล้วก็จะเห็นตัว PowerPoint เนี่ยเขาเลือกได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าปัญหาคือถ้าเรามีไอ้ตัวเนี้ยฉายอยู่บนโปรเจคเตอร์อยู่ในห้องเรียนเนี่ยแหละเนี่ยจะเป็นประเด็นทันที เพราะมันจะทำให้หน้าจอการเขียนตรงนี้ของเรามันเล็ก ที่สำคัญเนี่ยเราจะขยายมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ แถมยังไม่พอบางทีเราต้องคอยปิดคอยเปิดเหมือนกัน แต่ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมากกว่านะครับก็คือการแชร์หน้าจอไปเลยนะ การแชร์หน้าจอไปเลย วิธีการนะครับก็คือว่าผมไม่แชร์แบบนี้นะ แชร์แบบสไลด์ Presentation อย่างนี้ผมไม่แชร์ ผมก็จะแชร์หน้าจอแบบทั้ง Windows ไปเลยนะครับ ไปที่แชร์ด้านนี้เลยนะ แทนที่จะเลือกสไลด์ของผมตรงนี้ผมก็ดาวน์โหลดมาที่คอมพิวเตอร์ของผมก่อน จากนั้นนะครับเวลาแชร์นะผมจะใช้วิธีการ share screen โดยคลิกที่สกรีนอันนี้เลย ถ้าต้องพอกด share screen เรียบร้อยนะครับ สังเกตนะว่ามันจะแชร์หน้าจอของเราเดสก์ท็อปซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนหน้าจอที่ใช้งานของเราเลย รวมถึงมีหน้าจอหน้าเราเล็กๆตัวนี้ด้วย งั้นผมขอย่อหน้าต่าง Teams โดยปกตินะครับ นี่เมื่อแชร์หน้าจอมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ คือมันแชร์ทั้งหน้าจอเลย จากนั้นผมจะเปิด PowerPoint ครับ อ่ะโอเค ผมเปิด PowerPoint eSport Introduction เหล่านี้ อ่ะสมมติมาแล้ว จะขยายเต็มจอนะครับปุ๊บ อ่ะผมขยายเต็มจอมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอที่เราเห็นที่โปรเจคเตอร์พร้อมกับนักศึกษา รวมถึงนักศึกษาที่บ้านเขาก็เห็นหน้าจอใหญ่ๆอย่างนี้ของเราเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นด้วยเลยก็คือว่าอีหน้าจอเล็กๆ ตรงนี้เราสามารถจะเปิดเว็บแคมของเรา แล้วก็ขึ้นอยู่บนโปรเจคเตอร์ได้พร้อมๆกันกับตัวสไลด์ของเราด้วยนะ หรือถ้าเราอยากจะโฟกัสที่ตัวจอที่เป็นกล้องของเราตรงนี้นะครับ เราก็แค่ขยายตัวนี้ขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่ว่าหน้าจอยังแชร์อยู่นะ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดเลยนะ สมมุติว่าผมจะกลับมาที่สไลด์ Presentation อีกแล้ว ผมก็กดย่อลงมา มันก็จะหดออกไปเป็นอันเล็ก ให้เราดูสไลด์ตรงนี้ได้เต็มที่ อยากจะโฟกัสที่ตัวเราอีก ก็ขยายตรงนี้อีก เห็นไหมครับ ไม่ต้องคอยเปิด ไม่ต้องคอยปิด แล้วก็การสอนเนี่ยมันก็จะมีความลื่นไหลมากขึ้นนะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่อาจจะช่วยได้นะครับในการที่เรามีการสลับหน้าจอพูดอยู่เป็นประจำเนาะอ่าลองใช้ดูนะครับไม่ยากเลย